ตลาดสดพระราม4
ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที น้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว AIS 5G พริกไทยตราไร่ทิพย์ ตลาดแม่ประคองมาง่ายค่ะ อยู่ตรงข้ามซอยลาดพร้าววังหิน 26 ติดถนนแบบนี้เลย ของขายก็หลายหลากค่ะ ทั้งกับข้าวสำเร็จหรือจะซื้อไปปรุงอาหารที่บ้านก็ได้ มีหมด แต่ถ้ามาแล้วไม่ได้แวะร้านต้มยำหัวปลาร้อยเอกบรรเทา เสียดายแย่บอกเลย
พี่ชื่อ
น้อยจ้ะ
พี่ที
จ้ะ
แล้วทำไมชื่อร้านร้อยเอกบรรเทา
เป็นชื่อของตา ก็คือตาเป็นคนให้ที่ปรึกษาให้อะไรหลาย ๆ อย่างเราก็เลยแบบว่าชื่อน้อยชื่อทีมันคงจะแบบน้อยไปมันก็คงไม่พอ มันไม่เป็นจุดเด่นของลูกค้าเราก็เลย
เป็นร้อยเอกบรรเทา
ใช่ค่ะ
ชื่อของคุณตา
ใช่ค่ะ
เอามาเป็นกิมมิคแล้วก็มาเป็นสิริมงคลให้กับเราร้านร้อยเอกบรรเทา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รู้เลยเก๋นะ
ใช่ค่ะ
พี่น้อยบอกว่าไม่รู้เพราะชื่อร้านที่เป็นสิริมงคลหรือเปล่าทำให้ลูกค้าเมตตามาแวะมาหาอยู่ไม่ขาดสาย ซึ่งในขณะที่เรากำลังถ่ายทำรายการอยู่นั้น ลูกค้าก็เข้ามาสั่งชนิดที่ว่าไม่ได้พักได้ผ่อนกันเลยทีเดียว
วันนี้สั่งเมนูอะไรคะ
เป็นเนื้อปลากับพุงปลาจ้ะ
เห็นว่าวิธีเขาพี่เขามีวิธีการชั่งตวงวัดนะแล้วเวลาเขาสั่งสองอย่างนี้เราชั่งยังไงอะพี่
แล้วก็ไปให้มันเท่ากันครับผม
อ๋อสั่งให้มันเท่ากันจะอย่างอันนี้อย่างหน่อยให้มันเท่ากันเนาะพี่เนาะอันนี้คุณพี่ไปรับเป็นน้ำใสหรือว่าน้ำข้นคะ
ครับผม ครับผม
น้ำใสกี่ช้อน
อันนี้ ช้อนเดียวครับเพครับผมช้อนเดียวครับ
ช้อนเดียว
ผักชีฝรั่งครับผม
ผักชีฝรั่งพี่หยิบใส่เลยจ้า
ใบกะเพราครับ
ใบกะเพราใส่เลยจ้า เอาเซ ปกติบุโกะจะไม่กินไข่ปลาเลยแต่ว่าร้านพี่อะ
ลองชิมดูค่ะ
มันน่ากินจริงๆ แซ่บมากเลยอะ
ค่ะ
ไข่ปลาร้านพี่เขาไม่คาวจริงด้วยแล้วก็หนึบๆเนาะนะพี่เนาะ
ครับผม ครับ
ต้มยำน้ำใสต้องแซ่บจี๊ดจ๊าดพี่ทีบอกว่ามันถึงจะใช่ ส่วนน้ำข้นก็นัวแซ่บไม่แพ้กัน ซึ่งแต่ละวันพี่เขาก็จะทำน้ำต้มยำมาจากบ้านหม้อใหญ่ไซส์บิ๊กเบิ้มแต่เห็นหม้อใหญ่ๆแบบนี้ขายหมดนะคะคุณเพราะเขาเน้นสดใหม่ทุกวัน และเห็นขายดิบขายดีเนี่ย ช่วงแรกก็มีล้มลุกคลุกคลานกันบ้างค่ะ กว่าจะเข้าที่เข้าทาง ก็ปาเข้าไป 3-4 เดือนแน่พี่น้อยแค่ว่า
เตรียม
จากวันนั้นถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างกับการขายต้มยำหัวปลาของเราเนี่ย
โอ้โห มันพูดเป็นคำพูดไม่ได้เนาะแบบว่ามันอยู่ตื้นตันอ่ะเราไม่คิดว่าเราจะแบบได้ยอดขนาดนี้แล้วขายดีอย่างนี้
ถามว่าขายดีไหมพวกผมคิดว่าแบบเดินไปเดินมาเนี่ยลูกค้าไม่ขาดสายเลย
อะไรนะ จ้ะ
ขนาดวันนี้ทำมาน้อยเพราะกลัวฝนตกก็ยังขายดี
จ้ะทำทุกวันทำทุกวันเดี๋ยวมันก็จะเห็นผลเอง
ขอให้เราขยันอย่างเดียวเท่านั้นแหละอย่านอนรอโอกาสนะพี่น้องจากวันแรกขายไม่ได้เลยมาเป็นแบบขายได้700ขายได้1,000
จ้ะ ใช่ค่ะ
กว่าบาท
ใช่ค่ะ
จากวันนี้คือขายไม่ทันเลยโควิดมันมาทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะพี่น้อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สิ่งหนึ่งนะที่บุโกะยืนคุยกับพี่น้อยนะและเห็นได้เลยตลอดคือยิ้มตลอด
ใช่ค่ะ
มีความสุขใช่ไหม
มีความสุขค่ะ
พี่ยิ้มตลอดเลยพี่เป็นคนน่ารักมากนะพี่แบบเวลาพูดไปยิ้มไปต้อนรับแขกนั่นนู่นนี่
ค่ะ ค่ะ
มันทำให้ลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาเห็นแล้วอยากเข้ามาซื้อของเราเพราะเรามีรอยยิ้มที่สดใสแบบนี้สังเกตจริงๆนะคุณผู้ชมลองสังเกตสิแม่ค้าถ้าเกิดยิ้มตลอดเวลาอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าในใจจะมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่เราค้าขายเรายิ้ม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็จะเหมือนเป็นการเวลคัมเรียกลูกค้าเข้ามานะพี่เนาะเป็นกำลังใจให้พี่นะ
ค่ะ
พี่น้อยทุกวันเนี่ยอย่างที่บอกเศรษฐกิจด้วยแล้วก็ภาวะต่างๆด้วยอย่างที่บอกหลายๆคนก็มีความท้ออยากจะให้ฝากให้กำลังใจสำหรับคนที่กำลังท้อตอนนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อย่าท้อนะคะอย่าท้อสู้ต่อไปค่ะวิกฤตมันเดี๋ยวมันมาไม่นานเดี๋ยวมันก็ผ่านไปที่ขาดไม่ได้ก็คือสองคนเป็นแรงผลักดันนะคะผัวเมียต้องช่วยกันค่ะให้กำลังใจซึ่งกันและกัน รวมทั้งพี่น้อยก็จะให้กำลังใจสำหรับคนท้อด้วย
ค่ะ
ไม่ต้องถอยเพราะว่าพี่น้อยท้อมาเยอะสู้มาเยอะเหนื่อยมาเยอะ มากว่าจะถึงทุกวันนี้ก็ ต้องสู้ค่ะสู้
ครับขอให้สู้ๆครับผม
นะอะไรก็แล้วแต่จะผ่านพ้นไปได้นะวิกฤตเนาะเราก็ต้องต่อสู้เนาะพี่ทีเนาะพี่น้อยเนาะ
ครับผม ครับ ครับผม
จ้ะ
วันนี้ขอบคุณพี่น้อยกับพี่ทีมากๆนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ที่ให้รายการตลาดสดพระราม4นะคะมาบุกถึงร้านเลยนะคุณผู้ชมค่ะค่ะวันนี้เวลาของรายการตลาดสดพระราม4หมดแล้วนะคะสัปดาห์หน้าบุกโกะจะบุกไปที่ไหนนะคะก็อย่าลืมติดตามนะคะทุกวันเสาร์ 4:15 น.ทางช่อง 3 วันนี้เรา3คนลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้าเอชาเอชาเรามีเรื่องราวมากมาย
ตลาดสดพระรามสี่
โพลิพัทจัดให้